การปรากฏตัวในครั้งนี้ค่ะถือว่าสยบข่าวลือว่าเขาหนีออกนอกประเทศก่อนหน้าคดีชั้น 14 ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับคำถามถึงความเหมาะสมในการเชิญคุณทักษิณมาปาฐกถาเรื่องการปราบปรามยาเสพติดแทนที่จะเป็นตัวนายกรัฐมนตรีที่น่าจะเป็นคนมอบนโยบายโดยตรงในช่วงของการปาฐกถามีการพูดถึงประสบการณ์เดิมที่เคยทำพูดถึงความท้าทายใหม่ๆที่ต่างไปจากตอนที่คุณทักษิณเป็นนายกเมื่อสมัย 20 ปีก่อนมีการหยิบยกเรื่องการบำบัดรักษาการคลีนชุมชนเพราะตอนนี้ดูแล้วยาเสพติดเนี่ยน่าจะแทรกซึมไปในกองทัพหรือกระทั่งตัวนายกอบต.เองก็อาจจะเกี่ยวข้องมีการพูดถึงบทบาทของกอรมนในการแก้ปัญหายาเสพติดที่บอกว่าถ้าทำได้มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ความคุ้มค่าของงบประมาณปีละ 7,000 ล้านบาทที่กอรมนได้แต่ถ้าทำไม่ได้มันก็อาจจะเป็นเหตุให้คนมาฟ้องอีกว่ายุบไปเสียไหมหน่วยงานนี้หรือกระทั่งการจะโยกงบ 157,000 ล้านบาทจากดิจิ t a ลวอลเล็ตที่บอกว่าจะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเอามาใช้กับการปราบปรามยาเสพติดบางส่วนด้วยหรือไม่แต่ในบางช่วงบางตอนค่ะคุณทักษิณก็พูดด้วยเหมือนกันว่าจะต้องจัดการกับแหล่งผลิตคุณทักษิณอ้างอิงบอกสมัยก่อนเนี่ยการผลิตมันจะอยู่ในประเทศมากกว่าครึ่งนึงบางส่วนเนี่ยอาจจะอยู่จากนอกประเทศแต่ในวันนี้การผลิตแทบจะ 100% อยู่ที่เขตว้าแดงพ่อค้ารายใหญ่บางส่วนนี้ไปข้างบ้านกันหมดแต่ว่าก็ยังมีเครือข่ายในไทยดังนั้นด้วยความที่คุณทักษิณบอกว่าตัวเองมีความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านก็จะใช้ connection ของตัวเองให้เกิดประโยชน์ในการจัดการกับยาเสพติดค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า แน่นอนวันนี้มันรวยมาก แล้วมันก็มีเครื่องมือทุกอย่าง วันนี้ที่เราจับได้เยอะเนี่ย มันเพราะหนึ่ง เราเข้มแข็งขึ้น สองมันผลิตเยอะขึ้นด้วย เพราะเครื่องไม้เครื่องมือสมัยนี้มันโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงมันซื้อมาจากจีนของดีๆหมด วันนี้เราต้องจริงกับจีนต้องร่วมมือกันจริงจังต้องคุยกันจริงจัง คุยทางการทูตอย่างจริงจัง ต้องสกัดให้เราด้วย เพราะเราถือว่านี่คือศัตรูของประเทศไทย นะครับแล้วเราจะต้องหาข่าว เพื่อให้ได้ว่า มันทำอะไรที่ไหนยังไงณพิกัดไหน และที่สำคัญก็คือว่าถ้ามันต้องใช้ไฟฟ้าจากไทย ต้องตัด จะให้ไฟฟ้ามันผลิตยาเสพติดมาขายเราได้ไง ถ้ามันใช้สื่อสารจากไทยต้องตัด
เป็นวิธีการที่น่าสนใจทีเดียวนะคะแล้ววิธีที่จัดการนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องที่คุณทักษิณบอกว่าน่าจะต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปพบปะกับเพื่อนบ้านทั้งหมดใน 1-2 เดือนนี้เพื่อที่จะผนึกกำลังการจัดการกับว้าแดงให้เลิกผลิตยาเสพติดแล้วอาจจะต้องรวมไปถึงการซีลพรมแดนทั้งทางบกทางน้ำไม่ให้ยาเสพติดมันเข้ามา ฝ่ายปกครองในทุกระดับไปจนถึงมหาดไทยต้องเอ็กซเรย์กันอย่างเข้มข้นด้วยค่ะซึ่งอาจจะต้องรวมไปถึงหน่วยงานอาจจะด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันปราบปรามและรับมือกับยาเสพติดที่มีมากถึง 29 หน่วยงานก็ไม่น่าแปลกนะคะที่เราจะได้เห็นเจ้ากระทรวงต่างๆหลายๆกระทรวง มาร่วมในการปาฐกถารวมถึงหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานมาร่วมรับฟัง คุณทักษิณเสนอบอกว่ามันน่าจะต้องมี KPI ของแต่ละหน่วยงานนะเพราะต้องยอมรับว่าการย่อหย่อนของบางหน่วยงานเนี่ยทำให้ยาเสพติดหรือสารตั้งต้นสามารถหลุดรอดจากต่างประเทศเข้ามาในไทยได้ค่ะ
ศุลกากรเลยเป็นช่องว่าง ในการนำอะไรเข้ามาก็ได้วันนี้ที่เราเดือดร้อนเพราะหนึ่ง เรื่องของสินค้าจีนที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามาก็ไม่เปิดตู้ เคมีภัณฑ์ทั้งหลายที่เอาไปผลิตยาเสพติดก็ไม่เปิดตู้ มันฟุกไม่เปิดหรือตั้งใจไม่เปิดไม่รู้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็คาเฟอีนเนี่ย มันไปลงเรือ ที่เขมร แล้วมาทางแหลมฉบัง มาถึงไม่เปิดตู้ใส่รถไปบางทีเป็นสินค้าผ่านแดน ผ่านไปจนถึง แม่สาย ไม่มีการเปิดเพราะเป็นสินค้าผ่านแดนห้ามเปิด
แตะไปหลายประเทศที่เกี่ยวข้องเลยนะคะปาฐกถาครั้งนี้คุณทักษิณบอกว่ามาบอกเล่าแนวทางไม่ได้เป็นการมอบนโยบายแต่อย่างใดแต่บางช่วงบางตอนก็ต้องบอกว่าถ้าสั่งการแล้วไม่ทำก็ให้เตรียมไว้แขนไว้ได้เลยนะโดยเฉพาะกับทางฝากฝั่งมหาดไทยเนี่ยถ้าเกิดทำแบบนี้ข้าราชการเขาจะเร่งทำผลงานจะได้ไม่ต้องถูกแขวนนั่นเองนะคะจริงๆในช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยมีการประกาศสงครามกับยาเสพติดอาจจะสามารถปราบปรามได้เข้มข้นก็จริงแต่ว่าถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนจากการฆ่าตัดตอนอาจจะมีทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดแล้วคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่พลอยถูกทำละเมิดไปด้วยการปาฐกถาครั้งนี้แม้จะมีการพูดถึงการดำเนินการให้สอดคล้องกับกฎหมายแต่จะแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่มีมุมมองของคุณอังคณานีลภัยจิตสวที่เป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยเหมือนกันนะคะว่าในการปาฐกถาของคุณทักษิณในครั้งนี้ค่ะไม่ได้มีอะไรใหม่มากนักแล้วก็น่าเสียใจที่ไม่มีการถอดบทเรียนถึงความล้มเหลวในนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเลยค่ะ
ที่ผ่านมาดิฉันเองก็อยากจะให้รัฐบาลนี้ได้สรุปบทเรียนด้วยนะคะเพราะว่าคนที่เสียชีวิตมีจำนวนมากนะคะแล้วทำไมยาเสพติดมันไม่หมดสักทีนะคะคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำตั้งเยอะนะคะติดคุกติดตารางผู้หญิงก็มีนะคะแล้วทำไมยาเสพติดมันก็ไม่หมดสักทีอะไรแบบนี้ที่คิดว่าในเมื่อมีคนต้องการที่จะใช้ยานะคะไอ การผลิตมันก็ต้องมีอยู่อะไรแบบนี้ทำยังไงคนถึงจะไม่ หันไปหายาเสพติดนี่คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมานั่งคุยกันว่าจะใช้วิธีการอย่างไรและดิฉันเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะที่จะ ใช้วิธีการปราบปรามอย่างรุนแรงเหมือนที่เคยผ่านมา
ค่ะ
คือคุณทักษิณพูดเหมือนกับว่าให้นโยบายแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะทำยังไงให้บูรณาการกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบูรณาการกันยังไง